Speak Out ช่วงที่ 2
ไม่ทันแล้วครับ
อะไรนะครับ
Look that chopper
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ chopper จะไปอยู่บนอากาศได้ยังไงคะ chopper มอไซค์ chopper ต้องอยู่บนถนน แล้วถ้าอยู่บนฟ้าเนี่ยต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ chopper
เฮลิคอปเตอร์กับ chopper เนี่ยมันก็เหมือนกันครับใบพัดเฮลิคอปเตอร์มันจะสับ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 อย่างนี้ไงฮะเขาเลยเรียกว่า chopper
ฉันนี่มันโง่จริงๆเลยที่ไม่รู้ความหมาย ฉันยอมตกเป็นเมียของคุณเพื่อตอบแทนที่คุณสอนฉัน
ตกลงง่ายเกิน
เขามีบุญคุณกับฉันนะ
นั่นก็หมายความว่า that means the enemy is in this area ศัตรูเนี่ยอยู่ในบริเวณแถวนี้ ส่ง telescope มาดิ เร็ว
นี่ครับ
ขอบใจมาก เฮ้ย เอานี่ไปทำไมวะเนี่ย
ท่านบอกว่าขอ telephone telephone ก็เอามาให้แล้วครับ
โอ้ย telephone your house บ้านแกดิฉันบอกว่า telescope telescope กล้องส่องทางไกล
โทษทีครับ มันเป็นตลกอุปกรณ์ครับ
โอ้ย
นี่ครับ
ครับผม
กล้องครับ
Okay, gentlemen, it looks like we have to patrol the area.
ทั่วๆให้ทั่วๆ
ได้เลย โอเค พี่น้องครับ เอาไฟมาจุดเลยครับ โอ้ยใช้สมองคิดเลยสิ เอาน้ำมันมาราดเรือตัวเองทำไม ฉันไม่ได้บอกว่า petrol หรือว่า gasoline เอาน้ำมันมาราด ฉันบอกว่า patrol the area patrol เนี่ยก็แปลว่าลาดกระบัง นั่นแหละเรือมาเต็มแล้วเนี่ย We are surrounded, we are surrounded เราถูกล้อมรอบกันหมดแล้วเนี่ยจริงจังกันหน่อย พวก sailor ทั้งหลาย
ครับ
Throw the anchor now.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ท่านนายพลบอกไงครับ บอกว่าให้ throw the uncle ก็เราก็เลยจะโยนคุณลุงลงไงฮะ
จะบ้าแล้วเดี๋ยวก่อนนี่ในบ้านฉันอ่อนสุดแล้ว
ในนี้ดูมันแก่สุดแล้วครับ
คุณถ้าดูบัตรประชาชนจะรู้ว่าต้องโยนใคร จะรู้เลย
นี่ไม่ได้หมายถึง throw the uncle, throw the anchor anchor ก็คือสมอเรือไงเราจะต้องจอดเรืออยู่ตรงนี้ แล้วก็นั่งเรือตะเวนเนี่ยไปตะเวนดูรอบๆก่อนเฮ้ย
อะไร
นายพลครับ
ครับ
มีคนให้น้อยหนามาเป็นเสบียงด้วยครับ
ขอดูหน่อยซิว่าน้อยหนาพันธุ์อะไร เอ๊ะรูปทรงเหมือน custard apple ก็คือน้อยหนานะ แต่ก็
<laughs>
จะบ้าเหรอ
อะไร
นี่มันคือ hand grenade hand grenade ก็คือระเบิดน้อยหนาเฮ้ยนี่ throw it away ทิ้งดิ It's gonna blow up, blow up.
เป่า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 
เฮ้ยจะบ้าเหรอ blow ไม่ได้แปลว่าเป่า blow up แปลว่ามันจะระเบิด โยนเฮ้ย
มันกะเอาเราตายเลยนะท่าน แบบนี้เนี่ยไม่ได้การแล้วฮะ เราจะต้องเรียกหน่วยซีล
ดูรอบดูรอบซิว
ไม่ใช่
อ้าว
ซีลในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแมวน้ำครับแต่ซีลนี่คือหน่วยรบพิเศษที่ย่อมาจาก Sea Air แล้วก็ Land คือหน่วยปฏิบัติการ ทางน้ำทางบกแล้วก็ทางอากาศ
ถ้าจะเรียกซีลคงจะไม่ทันแล้วล่ะเราคงจะต้องจัดการศัตรูด้วยตัวเอง
ตายแล้ว
โอเค everybody at your station fire นี่นะ ตั้งแต่ฉันเป็นทหารมา ฉันไม่เคยไปรบกับใครแบบปัญญาอ่อนอย่างนี้มาก่อนเลย เวลาให้ฝึกก็ไม่ยอมฝึก เวลาจะให้ไปซ้อมรบแบบจริงจังก็ไม่ยอมจริงจัง You never take anything seriously พอถึงเวลารบ เราก็เกือบตายกันแบบนี้ทั้งลำไง ดังนั้นเนี่ยนะทหารก็เป็นเหมือนรั้วของประเทศชาติ We have to protect the country เราจะต้องช่วยกันปกป้องประเทศ ดังนั้นเนี่ยนะเวลาเราไปฝึกซ้อมกันก็ต้องจริงจังเวลาปฏิบัติซ้อมรบก็ต้องจริงจัง หรือเวลาไปรบก็ต้องจริงจัง ไม่ใช่ปัญญาอ่อนกันแบบนี้ ประเทศชาติของเราจะได้มีความสงบสุขตลอดไปเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไม่ได้ยินเสียงเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
นี่จริงๆแล้วเนี่ยทหารของเราเนี่ยเก่งกล้ากว่านี้มากเลยนะนี่คือทำให้ตลกและที่สำคัญนะอยากจะบอกว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยนะฮะมันต้องทำอย่างจริงจังเล่นก็เล่นนะฮะจะทำอะไรก็ต้องทำอย่างสุดความสามารถ
ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า work hard play hard เวลาถึงเวลางานก็ต้องจริงจังอย่างที่ทหารสองคนวันนี้นะครับมาจริงจังแล้วก็สนุกสนานกับรายการเราด้วยได้แบบ 2 in 1 วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณโยชิกับคุณฟลุกวงซีควินนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเลยนะครับ และสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกูลีโกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 AIS 3G ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน F โออิชิกรีนที50 ปีเชฟรอนประเทศไทย น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาสแล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์นะครับคืนนี้นะครับเราทั้ง 5 คนเนี่ยนะครับลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับ Chris Delivery ใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ
การไฟฟ้านครหลวงขอเป็นอีกหนึ่งแรงในการรณรงค์ให้พี่น้องชาวไทยช่วยกันประหยัดไฟ อย่าลืมปิดไฟทุกดวงที่ไม่ใช้ ปรับแอร์ 26 องศาทุกครั้ง ปลดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานที่ยั่งยืนในอนาคต